โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาซื้อของกัน มันเป็นร้านเหมือนแมคโครอ่ะ มันซื้อสามารถร้านอาหารร้านอะไรพวกนี้มาซื้อของมันจะได้ลด จะจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มน้อย แต่ถ้าแบบบ้านๆก็มาซื้อได้นะไม่มีปัญหาดู วันนี้เขามีเทศกาลเนี่ยเอเชียเห็นไหม สิงหาซูเปอร์สิง ข้าวไทย โออิชิ น้ำมะพร้าว ใช้ได้ใช้ได้ ไปเรามาเดินดูกันต่อ น่าภูมิใจนะกะทินะ TTC ที่ใช้กันทั่วไปมันจะเป็นกะทิ ที่ใช้ทำร้านอาหารในกะทิกระป๋องเนี่ย นี่ของไทยน้ำมันหอยตากล้องถ่าย
คงไปร้านท่านนี่
ของไทย น้ำปลาน้ำปลาว่ามาเอ็ม ให้ดูกันไทยครับไทย สินค้าไทยได้รับความนิยมนะไม่เฉพาะในเอเชียด้วยกัน มาต่างประเทศนี่สินค้าไทยก็อยู่ทุกที่เหมือนกันนะนี่ก็ไทย อันนี้รู้สึกจะเป็นไทยที่ว่ายี่ห้อของที่นี่เองที่เขาทำขึ้นมาเองของไทยเหมือนกัน ไทยทั้งนั้นเลย ไปเราไปกันต่อ สินค้าเห็นไหมมันจะเป็นล็อกล็อกล็อก ที่ใหญ่มั่งเล็กมั่งแล้วแต่ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆถ่ายให้ดูaligro โอเคนะถ้าใครต้องการตาม ของตามร้านอาหารอะไรพวกนี้ มีบัตรปุ๊บก็จะลด ดีมากเลยโอเคครับ เดี๋ยวให้ดูอีก ครับนี่แล้วก็คือ
สูงมากเลย
ฮะ
สูงมากเลย
ฮะสีจะสวย ไปละไปละนี่เป็นทั่ว ถ้าเรามาดู ซีฟู้ดกันนะโอ้โหเห็ด มอร์เชลอันนั้น เห็ดดูดิเห็ดอันนี้แพงมากเห็นไหม โลละ50แช่แข็ง อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ภาษาที่คนไทยก็จะเรียกกันโพชินี่อะไรนั่นแหละเห็ดเนี้ย ทำซอสอร่อยซอสฝรั่ง
อันนี้
อร่อยมาก อันนี้เห็ดแชมปิญอง อันนี้ถูกหน่อย ดูของทะเลกันดูของทะเลสดๆ เห็นว่า เห็นไหมปลา เห็นปลากระบอกไหมตรงนู้น ปลากระบอกตัวเบ้อเร่อเลยซูมสิ นี่แหละตัวเนี้ย ใหญ่มาก โลละ12แล้วก็นี่แค่เป็นปลามันถ้าปลาอย่างเงี้ยมันจะเป็น เนื้อมันจะเหมือนปลากระพงอ่ะ ไอ้นี่ที่อร่อยนี่อยากกินมากเลยมันขาย แพงอ่ะ เห็นไหมครับนี่อันนี้ นี่เป็นหอยหลอด หอยแมงภู่ หายไปตากล้องแค่ มีปลาโอด้วยนี่
ปูอยู่นี่
อันนี้เป็นกุ้ง hummer lobster Canadian นะครับ อ่ะนี่ นะมาดูราคากัน โลละ100ถ้าตีเป็นไทยก็โลละ 3,000 ก็ถือว่ายังถูกกับกุ้งมังกรเจ็ดสีภูเก็ตนะ กุ้งมังกรเจ็ดสีตัวละไซส์ ขนาดนี้ก็ใช้ 3,000 นะมั้ง 2,000 2,900 3,000 กว่าเนี่ย ถ้าเป็นของบ้านเราอะ ตรงนู้นก็เป็น ตรงนั้นเป็นปลาโอเห็นไหมโบนิโต ตรงนั้นก็เป็นปลาโอ เนี่ยปลาโอตรงนี้ปลาโอ คันไปหมดเลยตัดผมมันนะ นี่เป็น ไข่ปลาคาเวียร์สังเกตไหมครับ กระปุกแค่นี้นะ เกือบ40 เหรียญ40 คูณ 3อ่ะ เป็นราคาจริง กระปุกนิดเดียว ตอน2ชั้นชามหมด
ไปอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
แพงสิ นั่นตัวกี้ถูกไปเยอะเลย นี่โลเท่าไหร่ดูสิแพงมาก มาซื้อร้านโตเกียวโลตัวละ14 15เองใช่แข็งอ่ะนี่ขายแพงมาก
อันนี้ไม่ทำอะไรให้กินนานแล้วนะ
อะไร
มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีกุ้ง ถูกเอาไม่ใช่ ดูหนวดปลาหมึกยักษ์ เยอะมาก หอยเชลล์ scallop หอยเชลล์ตัวเล็ก scallop ปลาหมึกนี่ไง
อืม
ไม่เหลือโล11เองอ่ะที่เหมือนที่ร้านกินเลยอะไรสิแบบนี้เลย นี่กุ้ง lobster
นี่แกกุ้งตัวเล็กแช่แข็ง
นี่ อันนี้กลังอันนี้คือกุ้งมังกร กุ้งมังกรเหมือนว่าเราแต่ไม่เจ็ดสีมันเป็นรู้สึก กุ้งมังกรเลนหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ใช่ซื้อ
อืม
ถูกอ่ะ จะมีหัวด้วย
น้ำมันพริกเผา
เออโล7เองเอาไหม ฮะ สปาเกตตี้อร่อยเนี่ย
อืม
เอาไหมเยอะเลยอ่ะเออที่นี่ อันนี้เป็นใน บารามุนดี้ ถ้าภาษาไทยแล้วก็กระพงขาว ฟิเล่ มีแต่เนื้อ แต่ส่วนมากมันคาวอ่ะ แต่คาวซะส่วนมากแซลมอนแช่แข็งเป็นชิ้นๆเป็นสเต็ก นี่อะไรอ่ะ นี่ปลาเอ็กนี่ ปลาน้ำจืดของสวิตที่เอาไปชุบแป้งทอดที่เขาฮิตๆกัน อ๋อนี่ มีนี่ด้วย ทีลาเปียก็คือปลานิล เนื้อปลานิลโลละ10 เหรียญ แต่ผมได้นี่มา หอยลายฝรั่ง เดี๋ยวเอาไว้ผัดพริกเผาโหระพา แล้วสปาเกตตี้ก็อร่อยนะเนี่ย
นี่ไงเอ็กลี่ นี่
เดี๋ยวอ๋อนี่ไงเอ็กลี่เออนี่อันนี้ชุบแป้งแล้วใช่
มี before and after
ไม่เคยมีขาปู阿拉斯ก้าแต่ไม่มีไม่เห็น ไปดูเนื้อสัตว์อันนี้ไงนี่ไง เห็นไหมอันนี้ปูฝรั่งปูแถบยุโรปเนี่ย ปูแช่แข็ง ปกติมันมีเป็นๆเนี่ยแต่แพง จะบอกให้นะว่าถ้าซื้อตัวเมียไปนะถ้าโชคดีนะโอ้โห ไข่กินจนเลี่ยนนะ <laughs> เยอะมาก ซื้อได้ไหม ฮะ จะมีใครกินกับกูไหม <laughs> ขี้เกียจทำมาก ยายก็ไม่กินแน่เลยโอเคคราวหน้าถ้าฝรั่งเศสเดี๋ยวเราไป ซื้อที่ฝรั่งเศสแล้วพาไปดูฝรั่งเศส ซีฟู้ดเขาเยอะมากแล้วสดๆถูกกว่านี้เยอะเลยอะ ลองดูนี่ก็เป็นโซนไก่ โลละ5 แฟรงค์มันโลครึ่งไม่เอาดีกว่าเยอะไป ไปดูนะครับ ต่อ ว่า นี่ครับ
อืม โอ้
เอาไหมครับ หมูหัน อยากทำนะปีนี้
กินกับใคร
40อายุครบ40อยากจะทำหมูหันแต่ไม่รู้จะยากยังไง ไม่มีปัญญา อยากทำมาก เดินปั๊บเดินปั๊บหยุดได้หยุดเออ เหลือ10 แฟรงค์ ชิ้นละโลกว่าโล15 15 แฟรงค์ถูกอ่ะ ก็พอมันแต่พอมันเยอะ
อืม
เอานี่ดีกว่านะ ฮะ
อืม
เนี่ยครับ ตีนก็มีครับคากิ ขายโลเท่าไหร่ ไม่มีใครกินกับทานินนะ โอ้ยเดี๋ยวนะนี่หนักนี่อะไรเนี่ย โอ้โหมีด้วยเหรอแค่นี้มันขายโล21โอ้โหแพงโคตร คุณต้องกินกับทางนี้ไหม
อืม
เนี่ยครับ
ไปกินกับแม่ คอเลสเตอรอล
นี่ก็จะกินกันนะ ไม่ก็เดิน นี่ก็สวยนะเห็นโพสต์ไหมเนื้อแดงสวยมากเลยนะ ใส่หมูก็ได้นี่หว่านี่คนละนะ
อือหือหมูนุ่ม
เออก็ทานแบบนั้น ก็ไปดูเนื้อดีกว่าเนื้อสวยๆไอ้นี่ก็เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ตัดไปด้วยนะเดี๋ยว ไม่โอ้โหอ่ะ โอ้โหดู น่ากินมาก นี่เหลือเท่าไหร่เช็คราคากันดู ราคาดูไม่มีก็อ่านอยู่ไหนวะเช็คราคาไหม 14แฟง ไม่กินไหมกินตรงนี้ไหม โอ้โห ว่าไง
แล้วแต่
ไม่อยากอ่ะ
อยากก็ได้
โอ้โหนี่ถูกมาก
นี่อันนี้
ตอนนี้มันชีวิตมันมีของอเมริกาแพง ของยี่ห้อของประเทศที่แบบว่า เนี่ยโล58นะ มันมีปารากวัยออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย yes ปารากวัย
แคนาดานี่ไง USA
ไหน
นี่
อันนี้ Canadian
นี่อยู่ข้างล่างเนี่ย
นี่ไอร์แลนด์
อืม
US US beef ก็ดูไม่น่าเกลียดนะนะสวยนะ ไอร์แลนด์
อิหร่าน
ไอร์แลนด์
อิหร่าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย แต่ดูเหมือนจะเหนียวนะนิ้วเข้มมากเลยที่เราซื้อโลเท่าไหร่ ไอ้เนี่ยโลเท่าไหร่ หางงัว
Oxen Schwanz นี่กระดูกวัว
กระดูกไขกระดูกอะข้อไขโอ้ยอีเนี่ยน่ากิน แต่ก็ไม่มีใครกินกับทานินอีกดู เอาไปจุไหม นี่ก็ผมว่าเขาทุชนี่ไง จะได้ที่เราซื้อ
ทิชิโน่
อะไรตอนนี้เราแคปปิ้งอ่ะ18 2 โล 20โอ้โหสวยมากเลย ต่อไปค่อยปรุง อันนี้เราถึงอะไรเลยตอนนี้เราถึงแกะ นี่ ตับ
ตะเกีย
เนื้อบด เข้าใจไหม
กระต่าย
กระต่ายครับ
นี่คือกระต่ายเหรออันนี้พก
มือเย็นมากตากล้อง นี่ก็เป็นพวกแฮมเบคอน
หมูดำไม่เห็นหมูดำเลยอ่ะ
หมูดำแต่ตัวนี้ก็หมูดำอ่ะ ไม่มีนะที่เราเคยกินกันจะได้ไหมเนี่ย ก็พิกาบุช
เราไม่กินอันนี้เหรออันนี้ก็อยากกินเหมือนกันอ่ะ
อยากแล้วเหรอ
เนี่ย
อยากแล้วนะ เราจะอยากกิน แต่มีเลยนะ
อันนั้นเหรอ
เอานี้ก็ลองนี้ งั้นเรากินแล้วแล้วอ่ะ
มันเราก็เคยกินอันนี้เหมือนกันอย่า
เรากินแต่โจริโซ่
ครั้งที่แล้วเรากินอันนี้
โจริโซ่
นะไม่มีโจริโซ่ครั้งที่แล้วมีอันนี้
อันนั้นไม่ซื้อนี่เหรอ
อ๋อนี่เป็นคนก้อน
ไม่ใช่หรอก
น้ำมันด้วยอ่ะ
อ้าวน้ำมันขึ้นไหนเนี่ย
ในนี้ก็มีน้ำมัน
โอ้ยต้นหอมติด
อันนี้กินครกหรือเปล่า
เก็บพกยะ
นี่
นะ มันยืนยันกินไม่หมดเลยนะ53 กรัม53 กรัมคือต้องกันนะทำไมไม่แพงกว่า ไร้รัน
ฟรายรัน
ไร้รันอุ้ย
อุ้ย
อันนี้ไก่แบบ ไก่ไม่ได้ถูกขังอะเดินอะ มันก็เลยแพงกว่าไก่ อันนี้เลี้ยงตามพื้นอะ ไม่ได้เป็นกรงอะนะอันนี้ไซส์ใหญ่63 กรัม53 กรัม แต่ผมว่าเอาอันนี้แหละธรรมดาเลย จริงมีไข่นกกระทาใช่ป่ะ
ใช่ยังไม่ได้กิน
ตรงนี้น้ำมันทำกับข้าว แล้วทำเส้นดำผัดแบบที่เมาก็ได้นี่ฮะ กินไม่ได้กินเหรอ
มันไม่มี
อันนี้มันก็อร่อยนะ มาเทคit out กินน้อย นี่ เนี่ยของแห้งเห็นไหม อยู่ถุงหนึ่ง
350
นี่1 กิโลนะดูราคา350 350คูณ30
เป็นหมื่น
เท่าเงินบาท300ก็ 9,000 9,900หมื่นกว่าเนี่ย
10,000
ถุงนี้คือถุงละหมื่นกว่า
เฮ้ยมีเห็ดทรัฟเฟิลทะเลข้างบน
เป็นเห็ดที่แพงมาก แต่ก็ไม่ได้แพงที่สุดทรัฟเฟิลน่าจะแพงกว่านี่
โอ้ตรงนี้มีแต่ของแพงดิซัฟเฟิลก็ตรงนี้
เขาถึงให้อยู่ตรงนี้ ถ้ามาคัดตรงนี้ไปไหน
ดูสิ
เอาถุงพี่ไปนะ
ถุง
ไม่มีอะไรมาก ก็ซื้อไปเนี่ยก็60ก็ซื้อ มันก็เราซื้อแบบชิ้นใหญ่อะมันก็เลยแพงใช่ไหมแต่ถ้าดูหมูแล้วหมูโลละ10 เหรียญ ก็ไม่แพงนะ ถือว่าโอเค โอเคครับเราก็ไม่มีอะไรมากกันเนี่ยก็ทางเข้า โอเคเนาะข้างนอกก็ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าคลิปสั้นเนาะ จะทำคลิปสั้นออกมาเรื่อยๆแล้วกันเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยไปไหนหรอก โอเคครับเจอกัน